สวัสดีครับทุกคนใน channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับเจอกันในวันอาทิตย์ที่ 9 เมษายน 2566 ครับติดตามข่าวสารกันนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับเรอัลมาดริดก็แพ้บียาเรอัล2-3 ครับทำให้สถานการณ์ในการลุ้นแชมป์ตอนนี้บาร์ซ่ามีโอกาสฉีกหนีเป็นจ่าฝูง 15 แต้มถ้าเกิดว่าวันจันทร์ครับเก็บชัยชนะเหนือคิโรนาได้เดี๋ยวเรามาดูควันหลงกันนะครับแล้วก็ประเด็นข่าวที่โอ้โหกำลังร้อนแรงในโซเชียลตอนนี้เลยครับเฟเดริโก วัลเวเด้ครับที่ไปมีปัญหากับทางบาเอนาแนวรุกของบียาเรอัลครับเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีเรื่องชกต่อยกันโอ้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันนะครับแล้วก็เรื่องของลีโอเนลเมสซี่ครับยังคงเกาะติดกันนะวันนี้มาฟังข้อมูลจากฝั่งหลุยส์เอฟโรโคเป็นนักข่าวของมาก้าครับเขาเปิดเผย3เหตุผลที่ว่าทำไมเมสซี่ถึงอยากกลับบาร์ซ่าเดี๋ยวเรามาฟังกันว่ามีเหตุผลอะไรบ้างตลาดซื้อขายนักเตะครับบาร์ซ่าพยายามมองหาเปรดี้ อีกคนหนึ่งนะก็มีข่าวกับดาวรุ่งชาวตุรกีครับที่เป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกนะอยากจะได้เข้ามาร่วมทีมด้วยแล้วก็เรื่องของ อนาคตราฟินญากับทางอันซูฟาติเนี่ยวันนี้มีข้อมูลจากทางคาบีมิเกลนะที่ออกมาบอกว่าบาร์ซ่าจะทำการปล่อยใครในช่วงซัมเมอร์นะเก็บมาฝากกันครบถ้วนแน่นอนครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็สำคัญสุดคือกด Subscribe ด้วยนะขวัญละมาเซียใกล้ครบ 100,000 sub แล้วนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับ Suzuki Swift GL Next มาพร้อมดีไซน์ภายนอกโดดเด่นชุดแต่งสปอยเลอร์รอบคันและชุดสติกเกอร์ GL Next Edition เสริมเอกลักษณ์ทุกมุมมองด้วยวัสดุตกแต่งบริเวณคอนโซลและแผงประตูเคฟลาเพลิดเพลินกับจอ 7 นิ้วเทคโนโลยีหัวฉีดคู่ Dual Jet และแพลตฟอร์ม HEARTECT เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ด้วยระบบความปลอดภัยครบครันพบกันได้แล้วที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม www.suzuki.co.th แล้วก็ขอฝากเว็บไซต์ดูฟุตบอล Easy VIP แหล่งรวมความสนุกมากมายหลายรายการเอาไว้ด้วยนะครับใครสนใจลงสปอนเซอร์เพิ่มเติมในเพจขวัญละมาเซียติดต่อ inbox ในเพจเข้ามาได้เลยนะครับเมื่อคืนนี้โอ้โหเขาบอกว่าเป็นวันของทางชุกวุกเซ่ครับเล่นดีจัดๆนะแล้วก็ยิง2ประตูสุดคลาสสิกลองไปดูไฮไลท์ได้ลูกยิงของชุกวุกเซ่นี่สวยมากนะครับมาดริดก็ ขึ้นนำแบบ 2 ครั้ง 2 คราว นะเป็นลูก own goal ของเปาตอเรสนาที 16 ครับแล้วก็บียาร์เรอัลตีเสมอจากชูวุกเซ่นาที 39 มาดริดขึ้นนำอีกครั้งจากวินิซิอุสจูเนียร์นาที 48 บียาร์เรอัลตีเสมอครับจากหลุยส์โมราเลสนาที 70 และมาได้ประตูชัยจากชูกุกเซ่นาที 80 นะลูกยิง 3-2 นี่เลี้ยงตัดเข้ามายิงด้วยซ้ายในโซเชียลเขาแซวกันบอกว่าโอ้โหเหมือนอาเยนร็อบเบนเลยนะมาโชว์ฟอร์มดีในนัดนี้ครับแล้วก็เท่ากับว่าฤดูกาลนี้กีเก้เซเตียนจัดให้บาร์ซ่าแบบจุกๆ2นัดเย่าเยือนชนะมาดริดได้ทั้ง2นัดเลยครับเลกแรกเล่นในบ้านชนะ 2-1 เลก2บุกไปเยือนที่ซานติโกเบนาเบลชนะ 3-2 นี่โอ้โห เซเตียนจัดให้นะครับตารางคะแนนตอนนี้มาดริดก็หยุดอยู่ที่ 59 แต้มจาก 28 นัดครับบาร์เซโลนา71 จาก 27 นัดหมายความว่าถ้าวันจันทร์นี้บาร์ซ่าชนะคิโรนาเราจะเก็บเพิ่มเป็น 74 นำหน้ามาดริด 15 แต้มซึ่งถือว่าเป็นช่องว่างที่เยอะมากๆนะครับถ้าเกิดว่าชนะได้ขึ้นมาจริงๆเนี่ย15 แต้มจาก 10 นัดที่เหลือในฤดูกาลนี้นั่นหมายความว่าบาร์ซ่ามีโอกาสปิดจ็อบครับคว้าแชมป์ได้ตั้งแต่ในเกมที่ 33 หรือ 34 ของฤดูกาลคือขอชนะอีกแค่ 5-6 นัด ถ้าเกิดชนะได้รัวๆนะครับบาร์ซ่าก็จะการันตีการคว้าแชมป์ก่อนปิดซีซั่นโอ้โหตอนนี้เรียกว่าโอกาสแบบสูงมากๆอยู่ในมือของเราแล้วนะครับถ้าเกิดว่า นำขนาดนี้แล้วยังไม่เป็นแชมป์อีกเนี่ยโอ้โหผมว่าเก้าอี้ของชาบีเอเนเดสน่าจะร้อนแล้วนะโอกาสตอนนี้นี่เยอะสุดๆเลยนะครับก็เดี๋ยวรอผลงานในวันจันทร์แล้วก็หวังว่า มันจะเป็นแรงกระตุ้นให้กับนักเตะบาร์ซ่าลืมความผิดหวังครับในถ้วยโกปาเดเลไปแล้วก็มามุ่งเน้นในเกมลีกนะครับเราต้องปิดจ็อบให้ได้ต้องคว้าแชมป์ฤดูกาลนี้ให้ได้สถานเดียวเท่านั้นนะอ่ะก็เดี๋ยว รอดูกันบาร์ซ่าจะเตะวันจันทร์นะครับเกม Monday Night นะอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับเรื่องปัญหาเฟเดริโก บอลเวเดกับทางอเล็กซ์บาเอนาครับ ปีกของบียาเรอัลเกิดอะไรขึ้นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวเนี่ยเล่าเท้าความนิดนึงนะครับว่าย้อนกลับไปเมื่อช่วงประมาณสักเดือน มกราคมกุมภาพันธ์เนี่ย ทางภรรยาของวอลเวเดครับมีน่าโบนิโนเนี่ยนะเธอไปออกสื่อแล้วก็ ให้สัมภาษณ์เปิดใจครับว่าตอนนั้นเนี่ยเธอมีปัญหาเรื่องของการตั้งครรภ์นะก็ท้องลูกคนที่2ครับแต่ว่าครรภ์ของเธอเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงมีปัญหาและสุ่มเสี่ยง ที่จะแท้งลูกนะณตอนนั้นนะครับประมาณช่วงเดือนมกราคมช่วงเดือนกุมภาพันธ์มีข่าวว่าภรรยาของวาลเวเด้เนี่ย นะสุ่มเสี่ยงจะแท้งลูกคนที่2แต่ว่าตอนนี้ ผ่านช่วงนั้นไปแล้วนะครับครรภ์ของภรรยาบอลเวเด้เนี่ยกลับมาแข็งแรงสมบูรณ์และตอนนี้เธอกำลังตั้งท้องอยู่นะก็ประมาณสัก 3-4 เดือนแล้วนะครับก็อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีนะที่ปัญหาในการตั้งครรภ์เนี่ย มันจบไปแล้วนะกลับมาแข็งแรงแล้วก็ลูกเนี่ย มีความสมบูรณ์นะแต่ว่า คือเขาบอกกันว่าทางบาเอน่าเนี่ยนะไปพูดเหมือนกับ ล้อเลียนครับแล้วก็ไปพูดจี้ใจดำของวาลเวเด้บอกว่า ร้องไห้ออกมาเถอะนะลูกของนายเนี่ยไม่มีทางได้เกิดมาแน่ๆนะครับคือประโยคนี้เกิดขึ้นตอนที่ทั้งสองทีมครับเจอกันในศึกโกปาเดเลเมื่อวันที่ 19 มกราคม นะตอนนั้นเนี่ยมันก็เริ่มมีข่าวลือออกมาแล้วครับว่าภรรยาของวาลเวเด้อาจจะแท้งนะสื่อก็บอกว่านี่คือประโยคที่บาเอน่าเนี่ยไปพูดกับวาลเวเด้แล้วก็มาย้ำอีกรอบหนึ่งครับในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะมาก้าเนี่ยบอกว่าบาเอน่าก็มาพูดกับวาลเวเด้ในทำนองเดิมอีกว่าลูกนายไม่ได้เกิดมาหรอก เดี๋ยวภรรยานายก็แท้งประมาณนั้นครับมันก็เลยทำให้วาลเวเด้เนี่ยโอ้โหโมโหคือเป็นเราเราก็โมโหครับมีคนมาพูดนะกับลูกเราแบบนี้เนี่ยซึ่งโอ้โหภรรยาเพิ่งผ่านไอ้ช่วงที่ ครรภ์มีปัญหามานะแล้วก็ตั้งครรภ์อยู่ในตอนนี้แล้วอยู่ๆมาพูดแบบนั้นเนี่ยเป็นเราเราก็ปรี๊ดแตกครับทำให้พอหลังจบเกมปุ๊บเนี่ยวาลเวเด้ก็ไปยืนดักรอบาเอน่าที่ลานจอดรถครับแล้วบาเอน่าเดินมากำลังเล่นโทรศัพท์นะกดโทรศัพท์ก็ไม่ได้เอะใจอะไรครับปรากฏพอมาเจอกับวาลเวเด้ก็โดนต่อยเข้าที่บริเวณใบหน้าตรงโหนกแก้มนะครับอันนี้คือภาพนะใบหน้าของบาเอน่าครับก็จะสังเกตว่ามีรอยฟกช้ำบริเวณโหนกแก้มนะแล้วหลังจากนั้นเจ้าตัวก็ออกมาโพสต์ใน IG ครับบอกว่ามีความสุขกับชัยชนะในนัดนี้แต่ผิดหวังนะกับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่เขาโดนกระทำนั่นก็คือนี่แหละครับบอลเวเดและเขาก็ปฏิเสธนะว่าเขาเนี่ย ไม่ได้พูดไอ้ประโยคที่บอกว่าร้องออกมาเถอะยังไงลูกของนายก็ไม่ได้เกิดเนี่ย เขา บอกผ่าน IG ว่าเขาไม่ได้พูดประโยคนี้ซึ่งเรายังไม่รู้นะครับว่าผิดถูกเนี่ยเป็นยังไงถ้าเกิดว่า บาเอน่า พูดแบบนั้นจริงๆโอ้โหก็ ไม่แปลกที่วอลเวเด้จะรู้สึกโกรธแต่ว่าถามว่าการที่วอลเวเด้ไปต่อยหน้า บาเอน่าเนี่ยมันเหมาะสมไหมก็ไม่เหมาะสมเช่นกันครับเพราะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้ภาพจากกล้องวงจรปิด ในเหตุการณ์นี้แล้วกำลังสอบสวนอยู่ฝั่งของลาลิก้าเนี่ยก็กำลังดำเนินการหาบทลงโทษให้กับวอลเวเด้ต่อไปคือมันควรจะจบในสนามนะแต่ก็เข้าใจแหละถ้าเกิดว่าใบหน้าพูดแบบนี้เป็นเราเราก็โอ้โหมันมาพูดกับลูกเราแบบนี้เลยอ่ะมันก็ไม่พอใจนะครับแต่ว่าพอไป ทำร้ายร่างกายเนี่ยมันก็จะเป็นอีกกรณีหนึ่งและมันก็จะเป็นการแบบ ทำร้ายร่างกายด้วยการวางแผนเอาไว้ล่วงหน้าเพราะว่านี่ไปยืนดักรอเขาอ่ะ นะก็เดี๋ยวรอดูว่าบทลงโทษจะออกมาเป็นยังไงแต่ผมคิดว่าน่าจะโดนโทษแบนสำหรับบอลเวเด้นะครับแล้วก็บาเอน่าก็จะต้องโดนสอบเรื่องของจริยธรรมด้วยว่าเขาพูด นะเรื่องลูกกับวอลเวเด้จริงๆหรือเปล่า นะครับ อ่ะมาดูเรื่องของลิโอเนลเมสซี่ครับก็ข้อมูลจากหลุยส์เอฟโรโคครับผู้สื่อข่าวมาก้าซึ่งก็ผมจัดเอาไว้ให้เป็น tier 2แล้วกันนะเขาเป็นสายบาร์ซ่าครับแต่ว่าทำงานอยู่กับทางมาก้านะเป็น tier 2เขาก็ออกมาบอกว่ามีหลายเหตุผลเลยครับที่ทำไมเมสซี่เนี่ยถึงเปิด โอกาสในการย้ายกลับคืนสู่บาร์เซโลนาทั้งที่มันเหมือนจะเป็นไปไม่ได้เลยเมื่อช่วงต้นฤดูกาลนะครับปัจจัยแรกเขาบอกว่า ชาบีเอร์นันเดสเป็นกุญแจสำคัญในการโน้มน้าวใจเมสซี่ ชาบีพูดตลอดว่าต้องการให้เมสซี่เนี่ยย้ายกลับสู่บาร์ซ่าแล้วก็มีการติดต่อกับเมสซี่อย่างต่อเนื่อง ชาบีพูดกับสื่อหลายครั้งว่าประตูในการกลับบาร์ซ่าสำหรับเมสซี่เนี่ยเปิดกว้างเสมอ เหตุผลที่ 2 เมสซี่เนี่ยตั้งตารอที่จะได้กลับมาเจอจอร์ดี้อัลบาและเซคิโอบุสเกต2เพื่อนคนสนิทของเขา นี่คือปัจจัยที่ทำให้บาร์เซโลนาเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับเซคิโอบุสเกตและหยุดกดดันจอร์ดี้อัลบาในการย้ายทีมนะครับคือถ้าย้อนกลับไปเมื่อตอนซัมเมอร์ปีก่อนเนี่ยเราจะเห็นว่าโอ้โหบาร์ซ่าไม่มีความต้องการจะต่อสัญญากับบุสเกตรวมถึงพยายามที่จะนะ ผลักดันให้อัลบาเนี่ยได้ย้ายทีมมีการไปคุยกับอินเตอร์มิลาน แต่ว่าอัลบาเนี่ยปฏิเสธ นะครับแต่ว่าพอมาทำไมถึงตอนนี้แล้วเนี่ยเราจะเห็นข่าวว่าบาร์ซ่ายื่นสัญญาใหม่ให้กับบูสเกตให้กับอัลบาแม้ว่าจะเป็นการลดค่าเหนื่อยเนี่ยแต่ก็แสดงให้เห็นว่ายังคงต้องการให้ทั้งสองคนเนี่ยอยู่กับทีมต่อไปนะครับจุดนี้มันก็เลยโดนจับไปโยงว่าอาจจะเป็นเพราะ วางแผนเอาไว้ว่า2คนนี้คือคนสนิทแล้วถ้าเกิดว่าอยู่กับทีมต่อเมสซี่ก็มีโอกาสที่จะย้ายกลับมา และเหตุผลที่3ครับนั่นคือการ retire ของเคราร์ด ปีเก้นะเราเนี่ย รู้ถึงความขัดแย้งระหว่างปีเก้กับเมสซี่เนี่ยมาสักระยะหนึ่งแล้วนะเพราะว่า เมสซี่เนี่ยก็ยังคงไม่พอใจในตัวของปีเก้ครับเพราะเชื่อว่าปีเก้เนี่ย มีส่วนสำคัญที่ทำให้เขาต้องย้ายทีมเพราะเป็นคนไปบอกกับโจน ลาปอร์ต้าไปบอกกับทางบอร์ดบริหารว่าไม่ต้องต่อสัญญากับเมสซี่หรอกไม่มีปัญหาอะไรในการปล่อยเมสซี่ออกไป นะครับและพอตอนนี้ปีเก้ไม่อยู่กับทีมแล้วมันทำให้เมสซี่รู้สึกสบายใจที่จะย้ายกลับสู่ทีมมากยิ่งขึ้น นอกเหนือจากนั้นครับหลุยส์โลโคยังยืนยันด้วยว่าบาร์ซ่าเนี่ยเตรียมที่จะ หารือกับทางลาลิก้า เร็วๆนี้ครับเพื่อนำเสนอแผนงานว่าสามารถเซ็นสัญญากับเมสซี่ได้หรือไม่แต่ตัวของเมสซี่เองเนี่ยก็ต้องลดค่าเหนื่อยลงมาให้สอดคล้องกับสภาพการเงินของสโมสรด้วย นะก็เป็นเหตุผลที่ ดูแล้วสมเหตุสมผล นะครับแต่ว่าจะทำได้หรือเปล่าอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งต้องติดตามดูกันต่ออย่างใกล้ชิดเลยนะครับ มาดูเรื่องของตลาดซื้อขายครับเมื่อวานโทนี่ควรมาตี้ แล้วก็ทางโมเรโต้ครับสองสายข่าวเรเดโวนะบอกว่าบาร์เซโลนาเนี่ย กำลังติดตามครับในฟอร์มของอาดากูเลอร์ครับมิดฟิลด์ตัวรุกวัย 18 ปีของเฟเนบาเช่อย่างใกล้ชิดเลยครับหลังจากที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในฤดูกาลนี้เล่นไป 23 เกมครับยิง 4 ประตูกับ 3 แอสซิสต์นะแล้วก็ เรื่องของสไตล์การเล่นเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับที่ถนัดเท้าซ้ายนะก็เป็นความแตกต่างที่บาร์ซ่าเนี่ยไม่มีอยู่ในทีมถามว่า ทำไม ถึงต้องอยากได้มิดฟิลด์ตัวรุกเข้ามาเพิ่มเพราะว่า บาร์ซ่าอยากได้คนมาแบ่งเบาภาระ ของเปรดี้ครับจะเห็นว่า พอช่วงที่ไม่มีเปรดี้เนี่ยโหเกมรุกของทีมมีปัญหา นะแล้วก็เปรดี้เผชิญกับ เรื่องของอาการบาดเจ็บครับบาร์ซ่าเนี่ยรู้สึกเป็นกังวลก็เลยต้องหาใครสักคนหนึ่งเนี่ย เอามาคอยสลับแล้วก็มองไปที่ผู้เล่นอายุน้อยครับเพราะ 2 เหตุผล 1 ค่าตัวมันไม่ได้สูงมากแล้วก็สามารถใช้งานได้ในระยะยาวนะตอนนี้บาร์ซ่าก็วางแผนเกี่ยวกับอนาคตด้วยแล้วนะครับไม่ใช่ว่าจะเสริมด้วยแบบผู้เล่นอายุเยอะๆประสบการณ์เยอะอย่างเดียวต้องสลับกับผู้เล่นอายุน้อยด้วยนะแล้วก็กูเลอร์เนี่ยอายุแค่18 ปีเขาบอกว่านี่คือแบบเพชรเม็ดงามของวงการฟุตบอลตุรกีเลย นะครับเฟเนบาเช่ตั้งค่าตัวบอกว่าถ้าอยากได้ 20 ล้านยูโร ก็ไม่ได้แพงโอเวอร์นะแต่ก็ไม่ได้ถูกสำหรับนักเตะอายุ 18 ปีนะ20 ล้านยูโรนะครับก็ส่วนสูง 176 เซนติเมตรนะเป็น เด็กปั้นของสโมสรเฟเนบาเช่เลยครับอยู่กับทีมมาตั้งแต่ U16 นะแล้วก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะคือถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่บาร์ซ่ามีข่าวกับอาร์ดากูเลอร์นะเคยมีข่าวกันมาแล้วก็ลองเอาชื่อไป search ดูฟอร์มกันได้ นะครับ อีกข่าวหนึ่งครับที่มีรายงานจากสื่อเมื่อวานโดยมุนโดเดปอร์ติโบ นะก็คือชาบีซีมอนส์คนนี้เคยเป็นเด็กเทพของลามาเซียแต่ว่าตอนนั้นเนี่ย นะเอเย่นของเขาคือมิโนไลโอล่าที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับก็ตกลงค่าเหนื่อยกับบาร์ซ่าไม่ได้ทำให้เขาเนี่ย เลือกย้ายไปอยู่กับเปแอสเชหลังจากหมดสัญญาแต่ทีเนี้ยพอไปอยู่เปแอสเช ก็ไม่ได้เล่น เป็นตัวหลักให้กับทีมชุดใหญ่ก็เลยย้ายทีมอีกรอบหนึ่งครับไปอยู่ PSV Eindhoven ย้ายแบบย้ายถาวรเลยนะครับไม่ใช่สัญญายืมตัวด้วยย้ายไปถาวรเลยแล้วก็พอมาอยู่กับ PSV เล่นดีครับมันเหมือนกับเป็นการนับหนึ่งใหม่อะตามวัยของเขาตามอายุของเขานะครับก็ตอนนี้ลงเล่นไป39นัดยิง16ประตูกับ8แอสซิสต์โอ้โหฟอร์มดีมากก็เลยตกเป็นข่าวว่านี่แหละ นะมิดฟิลด์ตัวรุกเล่นได้เล่นปีกได้ด้วยนะครับบาร์ซ่าจะมีข่าวกับมิดฟิลด์ตัวรุกซะส่วนใหญ่นะอาจจะพิจารณาดึงตัวกลับมาร่วมทีมอีกครั้งหนึ่งด้วยแต่ว่าเหมือนกับล่าสุดเนี่ยทางคาบีมิเกลครับสายข่าวของอาร์สออกมาปฏิเสธข่าวนี้แล้วนะบอกว่าไม่จริงครับบาร์ซ่าไม่ได้สนใจชาบีซีมอนส์นะชาบีเอนันเดสเนี่ยไม่ได้มองซีมอนเป็นหนึ่งในตัวเลือก นะครับก็คงจะเป็นอัน ยุติข่าวลือไปนะก็ต้องมองหากันต่อว่าจะเอาใครเข้ามาแทนคือหลักๆแล้วเนี่ยมิดฟิลด์ตัวรุกมันควรจะเป็นเมสซี่ถูกไหมครับแต่ว่าบาร์ซ่าก็คงวางแผนสำรองเอาไว้ถ้าเกิดว่าไม่ได้เมสซี่มันก็ต้องหาคนอื่นเข้ามานะอ่ะอีกเรื่องหนึ่งที่คาบีมิเกลยืนยันครับว่า บาร์ซ่าเนี่ยไม่ได้พิจารณาขายราฟินญาในตลาดซัมเมอร์ครับ ก็จะเป็นคนอื่นที่ ถูกขายแทนนะแล้วคนคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นอันซูฟาติ เขาบอกว่าตอนนี้ ฝั่งของฟาติเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจใดๆเลยนะเดี๋ยวจะรอจบซีซั่นก่อนแล้วก็พูดคุยกับบอร์ดบริหารของบาร์ซ่าอีกครั้งว่าจะเอายังไงต่อไป นะแล้วก็ประตูสำหรับการย้ายทีมเนี่ยยังคงเปิดอยู่และค่าตัวที่บาร์ซ่าตั้งเอาไว้ ถูกกว่าที่คิดครับ40ล้านยูโร สำหรับฟาติครับ 40 ล้านยูโร เท่านั้นครับก็พร้อมที่จะปล่อยแล้วอันนี้คือข้อมูลจากสื่อ นะตอนแรกเราเดากันว่าโอ้อาจจะแบบ 60-70 ล้านแต่ถ้า 40 ล้านเนี่ยผมเชื่อนะ ว่ามีทีมที่พร้อมซื้อฟาติแน่นอน เพราะว่ามันไม่ได้แพงโอเวอร์ไง40 ล้านยูโร นะถือว่าถูกนะครับ นะก็เดี๋ยวรอดูครับว่าหลังจากจบซีซั่นเนี่ย จะเป็นยังไงต่อ นะสำหรับฟาตินะครับคือถ้าปล่อยไปราคานี้ก็ เสียดายเหมือนกันนะ แต่ก็ ยังไม่รู้ครับอาจจะได้อยู่กับทีมต่อก็ได้ นี่คือข่าวที่เอามาฝากในวันนี้นะครับก่อนจากกันขอฝากหน่อยนะคลิปทัวร์สเปนครับตอนนี้คนยังดูไม่เยอะเลย นะ EP 2 ครับไปซานติโกเบนาเบลนี่นะไปดูถ้วยรางวัลถ้วยแชมป์ไปทัวร์สนามของเรอัลมาดริดแล้วก็ไปชิมแฮมสเปนด้วยนะฝากเข้าไปรับชมไปติดตามกันได้นะครับ EP 3 คัมนูเร็วๆนี้จุใจแน่นอน EP 3 ผมแบบจัดเต็มเลยนะเอาถ่ายอะไรได้เดี๋ยวใส่เข้าไปในคลิปให้หมด ฝากทุกท่านติดตามด้วยนะครับอ่ะแล้วก็ ใครสนใจลงสปอนเซอร์นะครับ ก็ติดต่อมาได้แล้วก็อยากจะ support ครับแฟนๆนะมีหลายช่องทางเลยจะสมัครเป็นสมาชิกของช่องก็ได้นะมี 3 ราคาหรือจะส่งสติกเกอร์ Super Thanks Super Fan เข้ามาให้ก็ได้นะวันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ